กราบนมัสการท่านพระเดชพระคุณพระเทพปัญญาเมธี เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านเจ้าคณะอำเภอแปลงยาว ท่านเจ้าคณะตำบลแปลงยาว และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน อาตมาพระอธิการอัจจกิจ ตันติปาโรเจ้าอาวาสวัดไผ่แก้ว ขอสรุปรายงานผลการปฏิบัติงานของวัดไผ่แก้ว ในช่วงที่อาตมารับผิดชอบรักษาการเจ้าอาวาสตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2554 ตำแหน่งเจ้าอาวาสตราตั้งที่ 7/2555 ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2555 จนถึงปัจจุบัน ก.การบำรุงรักษาวัดจัดกิจการและศาสนสมบัติ ปกครองสอดส่องดูแลเป็นธุระในการศึกษาอบรมและให้ความสะดวกตามสมควรในการบำเพ็ญกุศลตามในมาตรา 37 แห่งพรบคณะสงฆ์สรุปโดยย่อดังนี้ จัดให้มีปฏิทินของวัดขึ้นเป็นรายปีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน จัดให้มีงานวันวิสาขบูชาแต่ละปี มีการทำบุญตักบาตรเวียนเทียน จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อเพิ่มพูนรายได้ของวัดในบางครั้ง จัดงานอุปสมบทหมู่ทุกหมู่บ้านทั่วไทย โดยได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทราให้วัดไผ่แก้วเป็นศูนย์อุปสมบทหมู่ศูนย์ที่2ของจังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ในปี 2554 จัดงานวันอาสาฬหบูชา และงานวันเข้าพรรษาในทุกๆปี จัดงานวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมในทุกๆปี จัดนำพระภิกษุสามเณรออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตภาคกลางหลายจังหวัดในปี 2554 จัดงานบุญวันศาสตร์ไทย งานเทศคาถาพัน งานเทศพระมรัยสูตร เป็นประจำทุกปี จัดงานเทศมหาชาติทรงเครื่องพร้อมการแสดงประกอบและงานทอดกฐินสามัคคี จัดงานบุญต่างๆในวันพระ วันสำคัญทางพุทธศาสนา งานบวชต่างๆตามสมควรแต่กรณี ข้อขอ งานพัฒนาสาธารณูปโภค สาธารณูปการ อาคารเสนาสนะ สถานที่สรุปโดยย่อได้ดังนี้ การใช้หนี้สินที่ค้างชำระของอดีตเจ้าวาดหนี้ค้างชำระเป็นเงิน 463,991 บาท โดยแปลงเป็นค่าเปลี่ยนหลังคาหอสวดมนต์ ค่าต่อเชื่อมหลังคาหอสวดมนต์และกุฏิสงฆ์ทั้งสองด้าน ใช้หนี้สินเสาหงส์พระศิวลีจำนวน1ต้น ใช้หนี้ประตูและรั้วสแตนเลสศาลาธรรมสังเวชหลังเดิมศาลาดิน ก่อสร้างเรือนครัวศาลาการเปรียญแทนอาคารหลังเดิมที่ชำรุดงบประมาณ 890,000 บาท เทคอนกรีตพื้นทางเดินและตกแต่งทาสีอาคารศาลาการเปรียญพร้อมสร้างระบบรางระบายน้ำท่อน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมขังฝั่งด้านทิศใต้ของวัด ปูกระเบื้องพื้นหอสวดมนต์ด้านเหนือจำนวน180 ตารางเมตรงบประมาณ 70,000 บาท ปรับปรุงอนุรักษ์สระน้ำด้านหน้าวัดซึ่งในอดีตชาวตลาดบางบ่อและประชาชนทั่วไปใช้น้ำสระแห่งนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคก่อนมีการประปาของสุขาภิบาลเข้า ตกแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้าวัด และบริเวณรอบมณฑปหลวงพ่อโพธิบัลลังก์ใช้เงินจำนวน 392,843 บาท วางท่อระบายน้ำรางระบายน้ำพร้อมบ่อพักแก้ปัญหาน้ำท่วมขังรวมทั้งการบูรณะตกแต่งบูรณะรักษามณฑปให้สวยงามอยู่ตลอดเวลาตกแต่งรั้วหน้าวัดทาสีทั้งภายนอกและภายในรวมมูลค่า 110,174 บาท ปรับปรุงฐานโพบริเวณด้านหน้าวัดปรับปรุงตกแต่งจัดสถานที่ให้เหมาะสมสวยงามพร้อมร้านจำหน่ายดอกไม้และธูปเทียนทองงบประมาณหมดไป 129,399 บาท อุโบสถเดิมสร้างพ.ศ. 2492 ปัจจุบันอายุ 65 ปี หมดอายุการใช้งานแต่วัดมีงบประมาณจำกัดยังไม่สามารถสร้างหลังใหม่ทดแทนได้ จึงทำการปรับปรุงบูรณะซ่อมแซมภายในภายนอกและสร้างซุ้มครอบฐานเสมาเดิมให้พอใช้งานได้ไปพางอาตมาขอชี้แจงเพิ่มเติมสักเล็กน้อยว่าการที่วัดไผ่แก้วดำริในเรื่องอุโบสถเดิมหลังนี้ ก็มีผู้มีจิตศรัทธากรรมการไวยาวัจกรคอยให้คำแนะนำ และร่วมบริจาคสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้องภายในอุโบสถ การสร้างซุ้มครอบใบเสมาบนฐานเดิม จะได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากผู้มีจิตศรัทธาอย่างดี อาตมาใคร่ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่ใจเป็นบุญเป็นกุศลไว้ณโอกาสนี้ ได้ใช้งบประมาณในส่วนนี้หมดไป 169,996 บาท โดยสรุปยังมีงานที่ดำเนินการต่างๆอีกมากมาย อาทิ งานประเพณีสงกรานต์ งานบุญต่างๆ งานต้อนรับอำนวยความสะดวกโครงการนำพระภิกษุสามเณรเข้าพักปักกลดพักแรมของวัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานี งานตอบขอบใจและอนุโมทนาผู้มีจิตศรัทธาในเรื่องสำคัญสำคัญของวัด โดยวัดไผ่แก้วได้ขอเกียรติบัตร ของกรมการศาสนาจากหัวหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรามาออกให้ไว้เป็นเกียรติ งานจัดทำสัญญาเช่าที่ดินของวัดเป็นรูปเล่ม งานทะเบียนอาคารสถานที่ ที่ดิน ที่ธรณีสงฆ์ของวัดเป็นรูปเล่ม งานทำเนียบพระภิกษุสามเณรในวัดแต่ละพรรษา งานกิจนิมนต์ งานระเบียบกฎข้อบังคับแผนภูมิบริหารหน่วยงานทำเนียบไวยาวัจกร คณะกรรมการและที่ปรึกษา งานป้ายแนะนำสถานที่สำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาในจังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนจบการสรุปบรรยาย ประกอบภาพผลการปฏิบัติงานตั้งแต่ได้บรรยายสรุปมาตั้งแต่ต้น อาตมาขอนำเรื่องสำคัญ มากล่าวไว้เพิ่มเติมอีก2เรื่อง การปรับปรุงภูมิทัศน์รอบมณฑปองค์หลวงพ่อโพธิบัลลังก์โดยย่อดังนี้ ก่อนดำเนินการได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นก่อน โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเตรียมรองรับหอดูดาว ภูมิภาคประชาชนภาคตะวันออกซึ่งกำลังก่อสร้าง และจะเปิดดำเนินงานในปลายปี 2555 เพื่อรองรับการขยายถนนทางหลวงแผ่นดิน สายสี่แยกบางคล้าถึงทุ่งสะเดาเป็นถนน4เลนตลอดสาย เพื่อพัฒนาบริเวณหน้าวัดไผ่แก้วให้สวยงามร่มรื่นร่มเย็น ให้ทันกับความเจริญก้าวหน้าของเมือง การดำเนินงานขอความอนุเคราะห์จากสวนนงนุชขอความอนุเคราะห์จากอบจ.จังหวัดฉะเชิงเทราขอความร่วมมือร่วมใจจากศรัทธาผู้ใจบุญร่วมบริจาคหน้าดินพื้นที่ประมาณ 4,000 ตารางเมตร เป็นจำนวนเงิน 116,000 บาท มอบหมายสวนณัฐฐาอำเภอพนมสารคามทำการตกแต่งหน้าดินปูหญ้าปลูกดอกไม้ไม้ประดับตกแต่งต้นไม้เดิมจนเสร็จเรียบร้อย ทำการอนุบาลบำรุงดูแลรักษาโดยพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดจนเป็นที่ปรากฏในปัจจุบัน เรื่องที่สอง การรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดเลขที่ 1108 แปลงติดต่อเขตวัดไผ่แก้วด้านทิศใต้ เอกชนยกให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 เรื่องค้างการดำเนินการมาเป็นเวลา 25 ปี ดำเนินการ จดทะเบียนเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดไผ่แก้วเสร็จเรียบร้อยวันที่ 28 มกราคม 2556 สิ้นเงินค่าธรรมเนียม 23,153 บาท เนื้อที่ดินแปลงนี้จำนวน 3 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวา ทำให้วัดไผ่แก้วมีที่ดินเพิ่มขึ้นจากเดิม 131 ไร่ 13 ตารางวา เป็น 134 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวา ปรากฏตามภาพโฉนดแปลงใหม่ที่ปรากฏในภาพนี้ อาตมาขอจบภาพและการสรุปบรรยายภาพประกอบในเวลาอันจำกัดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง